สวัสดีครับ ผมชื่อนายปัญญาทองทิพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเดย์ครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับผม
เออคุณเดย์เป็นนักมวยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ เป็นนักมวย
แล้ว คู่นี้เจอกันได้ไงคะ
เจอที่ค่ายมวยครับ เขาพาเพื่อนไปซ้อมมวยครับ แล้วพอดีผมเป็นเทรนเนอร์ด้วย
ที่ไหนฮะค่ายอยู่ที่ไหน
เกาะสมุยครับผม
อ๋อแล้วยังไงใครเริ่มจีบใครก่อน
ตอนเจอกันตอนแรกก็ยังไม่ได้คุยกันครับ แค่เห็นผ่านๆ แล้วทีนี้ก็ไปเที่ยวเจอกันก็ผมก็เริ่มเข้าไปคุยกับเขาก่อนครับ
มารีทำไมถึงชอบกับพี่เดย์
เออ
เป็นคนแบบอารมณ์ดีแล้วก็ตลกชอบแบบสนุกสนุก
เขาเขาจีบมารียังไงฮะ
แกล้งแกล้งเยอะค่ะ
ตอนที่เราเจอกันกี่ปีมาแล้ว
สามปีสองปีกว่า
สามปีที่แล้วพี่เดย์สื่อสารกันด้วยภาษาอะไรคะ
ตอนนั้นผมก็พอพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยครับ มารีเขาก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยเหมือนกันครับ
นิดหน่อย
เอ่อภาษาเป็นอุปสรรคกับเราไหมตอนนั้น
อ่า ถามว่าอุปสรรคไหม มันก็เป็นอุปสรรคครับผม
แล้วทำยังไงฮะ
ครับ ก็เริ่มเรียนภาษาครับ เริ่มจากฝึก ฝึกพูดเยอะๆ แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็ฟังภาษาอังกฤษเยอะขึ้นครับ ประมาณนั้นครับ
มารีทำอะไรอยู่ที่เมืองไทยคะ
เป็นนักมวย
เป็นนักมวย
แล้วก็เรียนด้วยค่ะ
เรียนที่ไหนยังไงคะ
กำลังจะสมัครเรียนอยู่กรุงเทพค่ะ
ส่วนพี่เดย์ยังอยู่สมุยไหมหรือตามมากรุงเทพ
อ่า ตอนนี้ผมก็ย้าย ย้ายตามเข้ามาครับ
แพลนชีวิตคู่ยังไงบ้างฮะ
ก็มีวางแผนว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับ มีข่าวดีเร็วๆนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
สามปีมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
รักครับ รัก รักมากขึ้นทุกวันเลยครับ
เออ เออ how about you Marie
We passed a few things, but we can go through everything, I think, together.
โอ้
<laughs>
โชว์หวานหน่อยซิโชว์หวานหน่อยคู่นี้โชว์สวีทหน่อยปกติเออ
เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ
เนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความสนุกทุกความเคลื่อนไหวคอนเทนต์เด็ดโดนใจ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงที่
เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ
Zense Entertainment ด้วยนะครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.